สวัสดีค่ะ มาเบิ่ง หิมะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นหิมะแบบลูกเห็บน่ะ นะมันจะเป็นคือเม็ดสาคูไหม ต้นเดือนตุลาพี่น้อง หนาวเร็วๆปีนี้ ลมแรงมาก ใบไม้ก็เหลืองแล้วนะ เหลืองแต่เหลืองบ่งามดอกปีนี้ เพราะว่าลมมันแห้งเหลืองเหลืองแล้วมันก็พัดลงเลยบ่ได้มีเวลาเหลือง ทั้งต้นไม้ เห็นบ่ เป็นสายๆนั่นบ่แม่นฝนเด้พี่น้องมันเป็นลูกเห็บ ต้องหันลมแห้งแห้งตกหลาย บัดพอถ่ายวิดีโอบัดเซา เห็นไหมนะ ว่าเป็นเม็ดเม็ดมันเป็นเป็นลูกเห็บเด้ ไม่ใช่สายฝนนะพี่น้องเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ทางนี้มันจิ อยู่ทางหน้าบ้านเฮือนเฮือนมันบังหั้นนะมันก็เลยบ่ ตกบ่หลายทางนี้ ถ้าอยู่หลังบ้านจะเห็นหลายอยู่ คือเม็ดสาคูนี่แหละ ขาวๆ เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วเทิงภูเขาก็ เห็นหิมะขาวแล้ว สามองศามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้กลับไทยแล้วข้อย อยู่ไทยหกเดือน แล้วก็มาอยู่นี่หกเดือนนะคะมาอยู่มาอยู่นี่ช่วง ช่วงหน้าร้อนแล้วก็มาขายอาหารไทยด้วยนะคะ เดือนตุลาปลายตุลานี่ก็สิกลับ ไปอยู่ไทยนะคะกลับมาอีกทีก็เมษานะคะ เมื่อคืนลมแห้งแห้ง ว่ามันเฮือนจิเปิง <laughs> แต่มันอยู่ไทยหลังคาเปิง อยู่นี่มันมันลมโดยปกติอยู่แล้วนะคะก็เลยก่อสร้างแข็งแรงหน่อยหนึ่ง เลยหลังบ่บ่เสียหาย โอเคลากันไปก่อนคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดี ลูกเห็บพี่น้อง หนาว หนาวหนาว